ทีนี้มาดูในเรื่องของสถานการณ์ชายแดนนะคะไทยกัมพูชากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังคะก็มาต่อกันกับสถานการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยเราก็บอกกันไปแล้วในเรื่องของกองทัพไทยที่ได้มีการนำผู้นำผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวแปดประเทศนะคะลงพื้นที่ชายแดนนะคะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการลงพื้นที่ไปนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ทางด้านของ พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มี ข้อพิพาทกันอยู่นะคะคุณผู้ฟังซึ่งทางด้านของกองทัพไทยค่ะได้นำคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวแปด แปดประเทศนะคะลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะพร้อมกับมีการ เชิญชวนในส่วนของ การตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็การละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะกองบัญชาการกองทัพไทยโดยกรมข่าวทหารนะคะได้นำผู้สังเกตการณ์จากแปดประเทศอาเซียนนะคะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็การละเมิด ข้อตกลงหยุดยิงในพื้นที่ของผาหมออีแดงอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะโดยมีพันเอกรัฐพล สิริทัพนะคะรองผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจที่หนึ่งพร้อมด้วยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติที่เขาพระวิหารนะคะแล้วก็คณะเนี่ยได้เข้าชมพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุผลกระทบนะคะจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาผาหมออีแดงจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สามารถมองเห็นข้อพิพาทนะคะอยู่ระหว่างพระวิหารช่องตะเท่าสัตตโสมนะคะพร้อมกับรายงานสถานการณ์ในพื้นที่ ที่อยู่รอบๆใกล้เคียงด้วยนะคะแล้วก็ซึ่ง จริงๆเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยโดยวันที่เก้าสิงหาคมช่วงเวลา สิบนาฬิกาที่ผ่านมาก็มีกำลังพลกองพันทหารราบที่สิบเอ็ดเหยียบกับระเบิดระหว่างทำการลาดตระเวนพิสูจน์บริเวณรอยต่อช่วงโดนเอานะคะซึ่งเป็นฐานกฤษณานะคะกำลังพลก็ได้รับบาดเจ็บสามนายหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวซึ่งหน่วยปฏิบัติการต่อต้านทุ่นระเบิดก็ได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ตรวจสอบทุ่นระเบิดเพิ่มเติมนะคะซึ่ง จำนวนสามทุ่นด้วยกันค่ะในห้วงวันที่สิบสามสิงหาคมถึงปัจจุบันหน่วยปฏิบัติการทางทหารที่สองนะคะก็เข้าตรวจค้นทุ่นระเบิดในพื้นที่ภูมะเขือช่องโดนเอานะคะสามารถเก็บกู้ระเบิดชนิด ที วาย พี อี เจ็ดสิบสองนะคะจำนวนยี่สิบทุ่นแล้วก็สัมภาวุธต่างๆรายการอื่นๆอีกจำนวนมากนะคะแล้วก็ยังตรวจพบโดรนของฝ่ายกัมพูชาบินเข้ามาในพื้นที่ฝ่ายไทยด้วยบริเวณเขาพระวิหารภูมะเขือนะคะจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดครั้งค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสัญญาณหยุดยิงถึงปัจจุบันก็ควรที่จะ ตรวจพบนะคะ ถึงปัจจุบันเนี่ยตรวจพบว่ายานพาหนะเข้าออกที่พื้นที่พระวิหารแล้วก็ช่องโดนเอาเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ครั้งแบ่งเป็นรถจักรยานยนต์หนึ่งร้อยสามสิบห้าคันรถกระบะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคันแล้วก็รถบรรทุกแปดสิบคันจากนั้นนะคะคณะทูตก็ได้เดินทางไปยังฐานกฤษณาหรือว่าผูมะเขือค่ะตรวจสอบกรณีการวางทุ่นระเบิดนะคะ พี เอ็ม เอ็น สอง นะคะที่เพิ่งถูกวางใหม่จนทำให้ทหารไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่เก้าสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วก็ ฐานปรับศึกเพื่อที่จะตรวจเยี่ยมแล้วก็รับชมหลักฐาน ทุ่นระเบิดและก็วัตถุระเบิดที่ตรวจยึดได้จากทางกองกำลังฝ่ายกัมพูชานะคะซึ่งก็โอ้มีระเบิดมีอุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยจากการลงพื้นที่คุณผู้ฟังก็มีช็อตให้เราเนี่ยได้เห็นเนาะใครที่ได้ติดตามไลฟ์สดหรือว่าติดตามโซเชียลอยู่ตอนนี้เนี่ยก็มี คนนำมาลงกันต่อค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในเรื่องของ ทางด้านของทหารกัมพูชาเขาได้ออกมาขัดขวางนะคะคุณผู้ฟังซึ่งในเรื่องนี้ค่ะแม่ทัพภาคที่สองก็ได้ระบุนะคะว่าความพยายาม ขัดขวางการลงพื้นที่ของคณะ ไอ โอ ที ที่ช่องอานม้าเนี่ยเป็นลีลาของฝ่ายกัมพูชานะคะคุณผู้ฟังซึ่งก็มีการระบุนะคะตอนที่กัมพูชานำคณะลงพื้นที่รอบก่อนก็ไม่ได้แจ้งไทยนะคะซึ่งก็เชื่อมั่นว่าเป็นผลดีเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยได้เห็นด้วยกันนะคะคุณผู้ฟังซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของพลโทบุญศิลป์พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองก็ได้กล่าวถึงเรื่องของการลงพื้นที่ของคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือ ไอ โอ ที ที่บริเวณช่องอันมาจังหวัดอุบลแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทหารกัมพูชานายหนึ่งค่ะเข้ามาขัดขวางการลงพื้นที่โดยอ้างว่าทางการไทยไม่ยอมแจ้งรายละเอียดรวมทั้งนำคณะมาจำนวนมากกว่าที่แจ้งไว้นะคะว่าไม่มีอะไรเป็นลีลาของทางกัมพูชาเท่านั้นพร้อมยืนยันนะคะว่าพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยอยู่ในอธิปไตยของไทยแล้วก็สามารถนำคณะเดินทาง เข้าไปได้นะคะในทางกลับกันเนี่ยคราวก่อนที่ทางกัมพูชานำคณะลงพื้นที่สังเกตการในลักษณะเดียวกันก็ไม่ได้ขออนุญาตทางการไทยซึ่งก็มองว่าการแสดงท่าทีเช่นนี้เนี่ยก็เป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ของฝ่ายกัมพูชาอย่างไรก็ตามนะคะเชื่อมั่นว่าคณะสังเกตการณ์ชั่วคราวที่ลงพื้นที่เนี่ย มีความเป็นกลางนะคะได้ได้รับการยอมรับจากนานาชาตินะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยที่ประเทศไทยเนี่ยได้นำคณะดังกล่าวลงพื้นที่ในวันนี้ซึ่งก็เชื่อว่าข้อมูลทั้งหมดจากการลงพื้นที่จะถูกนำไปเสนอต่อนานาชาติซึ่งก็จะเป็นข้อมูลที่มีน้ำหนักและก็น่าเชื่อถือเช่นเดียวกันกับกระทรวงการต่างประเทศที่ได้นำคณะทูตลงพื้นที่นะคะ ซึ่งก็สำรวจผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการโจมตีของกัมพูชาอย่างไม่เลือกเป้าต่อพื้นที่พลเรือนเช่นที่เกิดขึ้นที่บริเวณ ปั๊มน้ำมันปตท.บ้านผือจังหวัดศรีสะเกษนะคะ